สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มีปัญหาใหม่ๆนะที่เราไม่เคยเจอต้องบอกว่าเคยเจออยู่นะแต่ว่ามันก็นานมาแล้วมันจำไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าปัญหา มันคือปัญหาอะไรกันแน่นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับก็มี Yamaha Spark นะ Spark Nano นะครับ ก็ มันมีปัญหาอยู่นะครับว่ามันมีเสียงนะครับอย่างที่ว่านะครับอย่างที่บอกก็คือว่ามี Yamaha Spark Nano เนาะ ก็มันมีปัญหานะครับ ก็คือว่ามันเกิดมีเสียงหอน เนาะหลายๆรุ่นก็คงจะมีอยู่มั้งเสียงหอนแต่ว่าหอนมันหอนคนละแบบนะ คันนี้ไอ้คันนี้มันหอนแบบ เสียงวู้วู้อ้าวเสียงวู้วู้อ้าวเสียงวู้วู้อ้าว ไม่รู้ใครเคยได้ยินบ้างไหมหอนวู้วู้ มันก็แปลกๆนะเสียงหอนแปลกๆไอเราก็คิดว่านะรถเนี่ยมันเป็นรถที่แบบเคยผ่านการทำเครื่องมาแล้วนะนี่เราก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะ มีปัญหาอยู่ที่พวก ลูกปืนหรือเปล่า อย่างลูกปืนเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะหอนนะลูกปืนอะลูกปืนหรือพวกเฟืองเกียร์อย่างเงี้ยครับมันจะหอนก็เลยรื้อเครื่องยนต์ดูนะครับเพราะว่าไม่มั่นใจว่าเครื่องยนต์เนี่ย ที่เขาทำมาแล้วนะผ่านการทำเครื่องมาแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรนะครับก็เลยมั่นใจว่าน่าจะเป็นพวกชุดเฟืองเกียร์ ลูกปืนหรือเปล่าแล้วมันหอนนะครับก็เลยรื้อมาดูนะพอรื้อมาดูเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เห็นลูกปืนนะ ลูกปืนเข้าเหวี่ยงนะครับสงสัย สาเหตุน่าจะเป็นเพราะน้ำเข้าบ้างไม่รู้ เพราะว่ารถเราก็ไม่รู้ว่ารถผ่านอะไรมาบ้างเนาะ มันเหมือนกับว่าพวกลูกปืนเนี่ยขึ้นสนิมนะครับแล้วก็มีติดติดขัดขัดหลายตัวเลยแล้วมันเหมือนมีคราบอะไรที่แบบเหมือนคราบน้ำนะทำให้ลูกปืนเนี่ยมันขึ้นสนิมนะครับแล้วลูกปืนจะติดติดขัดขัดเกิดมีเสียงเราก็เลยได้เปลี่ยนลูกปืนนะเปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับเช็คเครื่องเช็คอะไรหมดอะเพราะว่ารถเนี่ยเขาเคยเปลี่ยนก้านสูบมาแล้วนะครับคว้าลูกสูบแหวนมาแล้วนะลูกปืนเนี่ยยังมีปัญหาอยู่เลยนะครับ คราวนี้ ก็เลยถอดมาทำเรียบร้อยนะครับเช็คเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วก็ อาการเสียงหอนวู้วู้วู้ไม่หาย เราก็เลยเฮ้ย หาสาเหตุไม่เจอเลยครับ ออกก็รื้อดู2รอบ3รอบแล้วหาสาเหตุไม่เจอว่าปัญหาเสียงหอนแบบเนี้ย มันคือเสียงอะไรกันแน่นะครับ มันแก้ไม่ได้พูดง่ายๆแก้ไม่ตกโอ้ทำมาหลายวันนะครับแล้วก็รื้อเครื่องเนี่ย 2-3 ครั้งแล้วเพราะว่าอาจจะมีผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าหรือว่าเราเช็คไม่ดีหรือเปล่าลูกปืนแคมหรือเปล่าอ่ะ ใครเคยได้ยินบ้างใครเคยผ่านตรงนี้มาบ้างนะครับเคยแก้ปัญหาเรื่องของอาการแบบเนี้ยของรุ่น Yamaha Spark Nano นะครับเสียงหอนวู้ เวลาบิดคันเร่งอะลองมาฟังดูไหมว่าแต่ไม่รู้ว่ามันจะไม่มั่นใจว่าเสียงมันจะได้ยินหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมมาลองสตาร์ทดูก่อนแล้วกันครับว่าเสียงหอนวู้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่ตรงไหนนะมาดูกันครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงกันดูนะครับว่าเสียงวู้มันดังอะไรเวลาเราเบิ้ลคันเร่งนะมันจะดังเวลาเดินเบาเนี่ยไม่มีเสียงนะครับเดินเบาเงียบแต่บิดคันเร่งเบิ้ลคันเร่งเมื่อไหร่นะเสียงออกเลยขี่แล้วก็ดังตลอดนะครับอ่ะเรามาลองสตาร์ทกันดูเลย แต่ไม่มั่นใจว่าจะได้ยินหรือเปล่านะ มัน อ่ะอันนี้ก็มีเสียงนะแต่ว่าเสียงเบาๆนะครับบางทีอ่ะมันจะเป็นหายๆบางทีก็เป็นตลอดดังแรงๆวู้แรงเลย เดี๋ยวผมลองขยับอะไรดูบ้าง อันนี้เบาลงนะครับปกติจะดังแรงมากนะดังวู้ระเบิดคันเร่งอ่ะวู้ เลยอ่ะ ไอเราก็ เอะใจว่ามันดังอะไรกันแน่นะหาแก้แล้วแก้ไม่ตกนะครับ เสียงมันจะดังเหมือนกับว่าพวกชุดคลัตช์นะครับชุดคลัตช์ชุดเฟืองเกียร์มันหอนนะที่เคยเจอรถในหลายรุ่นนะ ที่เคยทำมาหลายรุ่นเนี่ยจะหอนชุดคลัตช์ใช่ไหมแต่อันนี้มันหอนแปลกๆหอนไม่คล้ายๆกับชุดคลัตช์เท่าไหร่บิดคันเร่งอ่ะเบิ้ลคันเร่งเบิ้ลคันเร่งวู้ แปลกๆวะ ก็หาในเครื่องเรียบร้อยหมดแล้วนะเช็คดีหมดแล้วเปลี่ยนเรียบร้อยหมดนะครับลูกปืนที่ว่ามีปัญหาที่ว่ามันติดๆนะดังๆนะเรียบร้อยหมดครับลูกปืนแคมอะไรก็เรียบร้อยหมดเลย เราเช็คเรียบร้อยหมดแล้วเครื่องคิดว่าไม่น่ามีปัญหาแล้ว ก็เลยว่าเอ๊ะมาฟังตั้งใจฟังเสียงให้ดีนะครับเสียงมันจะดังคล้ายๆอยู่แถวโครงรถอะ ถ้าเราเอาหูไปแนบๆฟังนะครับเอาหูเราเนี่ยไปแนบๆฟังเสียงอะช่วงด้านหน้ามาเนี่ยก็ไม่มีเสียงนะครับ จะมาดังแรงๆอยู่แถวๆเนี้ย เนี่ยเสียงดังแรงๆแบบแถวๆเนี้ยหรือนู่นนี่นั่นดูแล้วเอ้าเอ๊ะดังแปลกๆว่า คิดในใจว่าเนี่ยน่าจะเป็นเส้นผมบังภูเขาหรือเปล่านะอาการแบบเนี้ยอาการแปลกๆที่มันเหมือนเล็กน้อยแต่มันเสียงดังแรงมัน เราก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ อาการแบบนี้นะครับแต่ว่า ก็เลยมาเอะใจว่าเอ๊ะเหมือนเคยเจอมาคันหนึ่งของยามาฮ่านี่แหละ เนาะ อาการเสียงแบบนี้นะครับของรถยามาฮ่านะที่ผมเคยเจอมานึกขึ้นได้นะครับว่าเหมือนเคยทำ Exciter คันหนึ่ง ที่ไอ้มัดข้าวต้มอ่ะมันมีปัญหาเขาเรียกอะไรนะ fin coil ถ้าเป็นรุ่นพวก2จังหวะเนาะเมื่อก่อนมันเป็นมัดข้าวต้มเขาเรียกมัดข้าวต้มอันนี้มันก็ยังติดปากกันอยู่เป็นมัดข้าวต้ม แต่จริงๆมันคือ fin coil นะครับ มันไหม้นะแล้วมันก็จะเกิดเสียงแบบเนี้ยวู้ วู้ยามาฮ่านะชอบเป็นผมแปลกๆนะแต่ถ้าเป็น Honda เสียงพวก ฟินคอยไหม้ก็ไม่เป็นเสียงนะไม่มีเสียงแต่อันนี้ คล้ายๆเลยอ่ะผมก็เลยเอ๊ะระบบไฟมีปัญหาหรือเปล่านะครับเราก็เอามิเตอร์มาเช็คไฟชาร์จดู บางจังหวะเวลามันเป็นอ่ะไฟหน้ามันจะดับๆนะครับ ทีแรกก็ไม่ได้ใส่ไฟหน้าเนาะเพราะว่ารื้อออกหมดแล้วทีนี้ก็เลยมาใส่ดูอ่ะไฟหน้ามันจะดับๆติดๆดับๆหายบ้างไม่หายบ้าง ดังแปลกๆวู้วู้โอ้งงเหมือนกันนะครับก็เลยว่าเอ๊ะน่าจะเป็นเพราะชุดสายไฟหรือเปล่า นะว่าไฟช็อตหรือเปล่าเพราะนึกขึ้นได้ว่าเคยทำ Exciter คันหนึ่งมีปัญหาระบบไฟก็เลยมาไล่เช็คดูนะครับ อาการแปลกๆแล้วมาดูกันนะครับว่าสาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของ Yamaha Spark Nano ตัวนี้คืออะไรกันแน่นะมาดูกันเลยครับ นะครับปัญหามันคือระบบไฟ มันเกิดการช็อตนะครับ มันเกิดการช็อตนี่เราก็ มาถอดแจ็คตัวนี้ออกนะ ที่จะรู้เนี่ยมาถอดแจ็คสายไฟตรงเนี้ย ชุดไฟท้ายนะครับออกอ้าว แล้วลองสตาร์ทเครื่องดูเสียงมันหายไงครับ เสียงหอนเนี่ยมันหายมาเลย นะ ก็เลยว่าเอ๊ะ มันจะเกิดจากสายไฟช็อตแน่เลย แต่ว่าถ้ารถรุ่นอื่นมันก็ไม่หอนนะหรือฟิวส์มันก็ต้องขาดใช่ไหมครับลักษณะไฟช็อตเนี่ยฟิวส์มันต้องขาดแต่นี่ฟิวส์ก็ไม่ขาดนะ ฟิวส์ไม่ขาดก็เลยว่า เราถอดนี่มันหายเกี่ยวกับไฟท้ายหรือเปล่า แต่เสียงแปลกๆเราก็งงเว้ย มันปกติไฟช็อตมันก็ไม่น่าจะดังแบบนี้นะแต่ว่าเคยเจอยามาฮ่านี่แหละที่มีเสียงแบบนี้ นะครับเนี่ยผมถอดชุดนี้ออกผมก็เลยว่าเอ๊ะต้องเช็คชุดไฟท้ายละนะว่ามันเป็นปัญหาที่ตรงไหนนะครับก็เลยมาถอดชุดฝาครอบไฟท้ายออกดูนะครับเนี่ยผมก็เลยเจอปัญหามาแล้ว สาเหตุมัน หากันมาตั้งนานรื้อกันมาตั้งนานนะ หลายวันเลยครับ เนี่ย เพิ่งจะเจอปัญหาเนี่ยรู้ไหมเป็นเพราะอะไรเนี่ยหลอดไฟครับเดี๋ยวผมถอดขั้วหลอดไฟให้ดู เนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงเนี่ยสาเหตุคือตรงนี้หลอดไฟมันจะมีเนี่ยเหมือนไม่มีเส้นทองแดงเนี่ยสายเส้นทองแดงเนี่ยมาแตะ ระหว่างขั้วไฟกับกาวเห็นไหมครับคือพูดง่ายๆสายไฟกับกาวเนี่ยมาแตะกันเลยช็อตกันเนี่ยครับเล็กๆเนี่ยแหละ เนี่ยปัญหามันเกิดที่ตรงนี้แหละมันเกิดไฟช็อต นะแต่ทำให้เกิดเสียงดังเหมือนกันว่าแปลกๆเนี่ยครับจนทำให้ขั้วหลอดไฟตัวนี้มันละลายเลยอ่ะมันเปื่อยมันช็อตอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยนะครับสาเหตุเป็นเพราะตรงนี้แหละนะที่เสียงดังแบบนี้นะครับ นี่นะครับเราก็เจอต้นเหตุของปัญหามาแล้วนะเนี่ยเกิดการช็อตตรงนี้แหละ แต่แปลกนะ ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ฟิวส์ไม่ขาดแล้วก็มันก็ไม่ดังแบบนี้นะไฟช็อตอะไฟช็อตทำไมมันถึงดังวู้วู้เวลาบิดคันเร่งดังตลอดนะครับขี่ไปก็ดังวู้ อย่างเงี้ยตลอดทางเลย เราก็แปลกๆว่าคิดว่าน่าจะเป็นกับชุดอย่างอื่นเนาะที่เป็นของเครื่องยนต์ไม่น่าจะเป็นกับชุดพวกสายไฟอะไรเงี้ยดังแบบเนี้ยแปลกๆนะครับใครเคยเจอปัญหาลักษณะแบบอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับมาบอกมาแนะนำกันนะครับเพื่อนๆทุกคนจะได้ รู้จักปัญหานะครับหลายๆอย่างหลายๆรูปแบบนะครับ อาการแปลกๆใหม่ๆนะครับอีกรุ่นหลายๆรุ่นนะครับ จะได้แบบได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับได้ความรู้ ใหม่ๆขึ้นไปอีกนะครับ ก็ คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ